สวัสดีครับคุณผู้ชม เช้านี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับนายตำรวจหนุ่มท่านหนึ่ง ที่มีความชื่นชอบในศิลปะมวยไทย และอยากจะส่งเสริมให้กับเยาวชน และผู้ที่สนใจครับ เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันในคนไทยหัวใจไม่ท้อครับ
สวัสดีครับคุณใหม่ครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่เจอรี่ครับ
โอ้โหครับนี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ครับผม ครับเพิ่งกลับมาจากปฏิบัติหน้าที่ในการออกตรวจพื้นที่ครับผม
โอ้โหนี่ก็เลยกำลังลงรายงานอยู่ครับ
ใช่ครับครับผมว่าได้ตรวจที่ใดบ้างอ่าดูแลพื้นที่ตรงไหนบ้างแล้ว
ครับ ครับและตอนนี้ครับผมก็นั่งอยู่กับคุณใหม่ครับจ่าสิบตำรวจนะครับมารุต
ครับผม
แคบขุนทดผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปราม
ครับ
สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่นครับรับราชการมากี่ปีแล้วนะครับ
ตอนนี้รับราชการอยู่ที่สนประชาชื่นเก้าปีแล้วครับ
เป็นอาชีพในฝันไหมครับ
เป็นอาชีพในฝันเลยครับผม ครับ
เด็กๆแต่ก่อนมีความสนใจในเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ชอบวาดรูปครับชอบวาดรูปชอบงานศิลปะชอบเล่นดนตรีร้องเพลงอะไรเงี้ยครับพี่
ครับ
ครับผมแล้วก็ชอบซ้อมมวย
อืม
กีฬามวยไทยอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อสนใจมวยชอบมวยด้วยฮะ
ใช่ครับ
การชอบมวยนี่จริงๆแล้วเป็นเขาเรียกเพราะคนที่บ้านมีใครเป็นนักมวยหรือเปล่าครับ
ที่บ้านไม่มีนักมวยครับพี่ครับแต่คือมีลุงที่อยู่ในหมู่บ้านที่อำเภอปากช่องอะครับ เขาเปิดค่ายมวยแล้วก็เขาหาเด็กๆในหมู่บ้านมาซ้อม ก็ก็คือก็เหมือนแบบให้ห่างไกลยาเสพติดด้วยแหละครับ
ครับแล้วสนใจมวยนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับตอนนั้น
ตอนอายุสิบสามปีครับ
สิบสามปี
ใช่ครับแต่ก็คือตอนเด็กๆประมาณสัก อ่าป หก ตอนประถมนะก็คือเคยไปดู มวยที่เขาชกในงานวัดนะครับ
ครับ
ครับชกแล้วก็ไปดูกับพี่ชายแล้วรู้สึกว่า อยากมีอาชีพที่แบบว่าอ่ะคือเป็นนักสู้หน่อยอะอยากอยากลองดู
ผมไม่กลัวเจ็บเหรอฮะ
<laughs> ไม่กลัวครับคือคือชอบชอบแบบว่า
อืม
ครับชอบออกกำลังกายด้วยอะไรด้วยฮะ
อ่าตอนนั้นก็คือได้ฝึกได้สอนได้ซ้อมมวย
ครับครับคือ ใช่ครับ
ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เขาเห็นด้วยไหมฮะ
ตอนที่พ่อแม่ให้ไปซ้อมนี่คือก็เห็นด้วยอยู่ครับ
อ่า
แต่พอเริ่ม เริ่มจะเริ่มเป็นมวยเริ่มอ่าคือลุงดูเห็นแววแล้ว
ฮะ
ลุงอยากจะให้ไปชกแต่แม่กับพ่อก็คือไม่อยากให้ลูกเจ็บตัวเขาก็เลย
อืม
ไม่ให้ชกดีกว่าแล้วครับ
จริงๆที่อยากขึ้นสังเวียนเพราะจริงๆอยากหารายได้เหรอครับ
อยากหารายได้ครับ
ทำไมครับ
คือตอนนั้นก็ฐานะทางครอบครัวก็ไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
พ่อแม่ก็คือทำงานก็รายได้น้อย
อื
ผมก็เลยใช้เวลาว่าง แบบช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรงี้ก็ไปทำงานรับจ้างด้วย ครับทำงานรับจ้างเพื่อจะได้เงินมาไปโรงเรียน
อืม
ครับแล้วก็ที่ซ้อมมวยก็คือ เราก็อยาก มีวิชาไปป้องกันตัวเองด้วยแล้วก็เผื่อแบบอนาคตเผื่อเก่งด้วยก็จะได้ขึ้นชกอะไรด้วย
อืม
<laughs> อะไรประมาณนี้
โอ้แสดงว่าเป็นคนขยันนะฮะ
ครับ ครับก็
หาเงินหารายได้เสริมให้กับตัวเองแสดงว่าส่งตัวเองเรียนป่ะเนี่ยฮะ
ครับ ส่งตัวเองเรียนครับ
หาเงินส่งเสียตัวเองนี้ต้องไปรับจ้างทำอะไรครับตอนเด็กๆครับ
ทำความสะอาด ในรีสอร์ทที่หมู่บ้านครับเมื่อก่อนหมู่บ้านจะมีรีสอร์ทอยู่
อืม ครับ
ไปตัดหญ้าไป กวาดห้องห้องพักอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ พอเริ่มโตขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณมสามก็ยกถังนมครับ ในหมู่บ้านจะมีเขาเลี้ยงวัวเยอะ
อืม ครับ
ครับก็จะไปเป็นเด็กยกถังนมยกขึ้นรถ
ฮะ
ครับไปส่งตามสวนนมอะไรเงี้ย
ครับ
ครับทำจนถึงมหกแล้วครับ
โอ้ทำเลี้ยงตัวเองจนถึงม หก
ใช่ครับ
ส่วนมวยก็ยังซ้อมอยู่
ซ้อมครับ
ส่งตัวเองเรียนจนจบม หกแล้วไปเรียนต่ออะไรครับ
เรียนต่อต่อที่รามคำแหงครับผม
ครับ
ครับมหาวิทยาลัยรามคำแหงเรียนต่อคณะรัฐศาสตร์
อืมทำไมเลือกเรียนคณะรัฐศาสตร์ครับ
ตอนนั้นก็คืออยากสอบเป็นปลัดหรือเป็นข้าราชการพลเรือนอะไรสักอย่างหนึ่งให้ได้
อืม
ครับคือพ่อแม่จะได้พึ่งพาเราด้วยก็คืออยากมีงานที่มั่นคงครับ
อ่าแสดงว่าตอนเรียนก็ต้องเข้ามาเรียนในกรุงเทพ
ใช่ครับ
เอาแล้วเรียนแต่ยังไม่ได้ทำงานหารายได้ยังไงฮะ
ตอนนั้นก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยครับ
ครับ
เป็นอยู่เป็นพนักงานคลังสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่งครับ
อืม
ครับก็คือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยจนจบปริญญาครับ
อืมก็พอจบเรียบร้อย
ครับ ครับ
แล้วก็มาเป็นตำรวจเลยป่ะครับ
ตอนจบเรียบร้อยตอนนั้นก็คือยังทำอยู่อีกสักพักหนึ่งอะ
ฮะ
พอดีเขาเปิดสอบตำรวจพี่ชายก็เลยแนะนำบอกว่าให้ลองมาสอบดูสักครั้งหนึ่ง
อืม
เพื่อเพื่อจะติด
ครับ
เพื่อจะครับทำตามความฝันได้นะ
ฮะ
ก็เลยลองสอบดู
ครับ
สอบไปสองรอบ
อ่ะ
รอบแรกก็ติด
ครับ
ติดก็เป็นตัวสำรองเขาเรียกไม่ถึงอะ
อืม อ๋อเหรอฮะอืม
ใช่ครับเรียกเรียกเรียกไม่ถึงก็คือลอง กลับมาอ่านหนังสือใหม่อีกรอบหนึ่ง
ครับ
ครับมาสอบได้รอบที่สอง
ครับ
รอบที่สองก็ยังสำรองอยู่ฮะ
อืม
<laughs> ก็ เอาสู้จนถึงสุดท้ายครับ
อ่า
ครับ ก็ถึงได้มาเป็นตำรวจเลยครับ
อ๋อโอ้
ครับ
สอบติดแต่ว่าโดนเรียกเป็นตัวสำรองแต่ก็ไม่โดนเรียกด้วยตอนนั้นใจแป้วไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ ก็มีเล็กน้อยครับแต่ก็คือก็ก็ยังสู้อยู่พยายามเอา ทำให้สุดความสามารถเราดีกว่า ครับเมื่อเมื่อเรามีโอกาสเราก็คือทำให้มันดีที่สุดแล้วแหละครับ
อืม อืมสุดท้ายก็ได้เป็นตำรวจก็
ใช่ครับ
เก้าปีแล้ว
ครับเก้าปี
ใช่ไหมครับ การทำงานเป็นตำรวจจริงๆภาระภารกิจก็ไม่น้อยนะครับทำงานก็เยอะใช้เวลาในแต่ละวันนี้เกือบทั้งวันแหละครับ
อืมครับ กับทั้งวันครับ
เห็นบอกว่ามีเวลาว่างจะมาสอนมวยด้วยฮะ
ใช่ครับ ก็สอนให้เด็กๆอ่าพี่ๆตำรวจหรือคนที่สนใจ ครับที่อยากมาฝึกวิชาป้องกันตัวเอง
ครับ
ออกกำลังกายได้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
แล้วคุณใหม่ไปสอนที่ไหนฮะ
สอนอยู่ที่ด้านข้างของสนครับจะมีต้นมะม่วงอยู่ด้านข้าง
โอ้ด้านหน้าที่เข้ามาจะเห็นเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับมีพื้นที่เล็กๆเล็กน้อย <laughs> แล้วก็คือเอากระสอบทรายไปห้อยกับ กิ่งมะม่วงที่มันแข็งแรงหน่อยนะ
ฮะ ฮะ
ครับแล้วก็ปูพื้นเล่นกัน
โอ้โห
ครับเล่นช่วงเย็นๆก็จะนัดเด็กๆพวกพี่ๆคนที่สนใจเขาก็จะมาเล่นกันช่วงเย็นเล่นจนถึงประมาณสักทุ่มกว่าๆก็
อ่า
กลับไปพักผ่อนกัน
ทุกวันไหมฮะ
ก็เกือบจะทุกวันนะพี่ครับถ้าถ้าวันไหนผมเข้าเวร
ฮะ
ช่วงผัดบ่าย
ครับ
ที่ว่าช่วงสี่โมงถึงเที่ยงคืนก็จะไม่ได้ซ้อมจะให้พี่ๆเขาพักกันไป
อืม อ๋อดูจังหวะที่เวรเราว่างพอดีโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
สอนมากี่ปีครับมวยฮะ
ตอนนี้สามปีแล้วครับพี่
สามปี
ครับ
วันนี้มีสอนไหมฮะ
มีครับผม
เหรอฮะเฮ้ยถ้าผมมาหน่วยก้านผมพอจะร่วมแจมได้ไหมครับ
ใช่ครับ <laughs> ได้เลยครับพี่
โอ้โห
ก็คือได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็หุ่นอะไรได้หมดเพราะผมก็ล่อให้ได้อยู่ครับ
ได้เลยครับผมแอบทราบเลยเอาชุดมาแล้วครับวันนี้นี่เดี๋ยวนี้
<laughs> เยี่ยมเลยครับพี่
ดีครับ
ครับผมได้เลยครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนเครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกัน
โอ้โห หามาฝึกซ้อมกันหลายคนเหมือนกันนะครับ
นั่นแหละ
เริ่มที่นี่เลยไหมครับหรือว่าเริ่มที่ไหนมาก่อนนะในการฝึกซ้อมฮะ
จุดเริ่มต้นจริงๆเกิดจากศูนย์กีฬาประชานิเวศก่อนครับ
ครับ อืม
พอดีผมเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย
ครับ
ชอบวิ่งชอบเล่นเวท
ครับ
ครับ weight training นี่คือชอบฮะ
อยู่ไกลไหมครับ
อ่ะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครับ
อ๋อที่เริ่มจากการไปเล่นกีฬาตรงนั้น
ใช่ครับพี่ครับ
ครับแล้วเป็นไงมาไงจากไปเล่นกีฬาแล้วถึงมาเป็นตรงนี้ได้
ตอนนั้นผมที่ตอนที่เล่นเวทอยู่ผมก็ชกลมชกอะไรเล่นๆไป
ครับ
แล้วก็มีพี่ มีพี่เอกกับพี่หมี
ครับ
คนที่เขาเล่นเวทด้วยกันกับผมนี่แหละเขาเห็นว่าอ่ะน่าจะชอบมวยเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ย
ฮะ
เขาก็เลยว่างั้นเราลองมา หาพื้นที่ตรงศูนย์กีฬาลองมาหา มาออกกำลังกายกันดีไหมซ้อมซ้อมมวยอ่ะ
ครับ ฮะ
ครับก็เลยพอพอสักพักหนึ่งพี่เขาก็ไปหาอุปกรณ์เก่าๆมา
ครับ
หาอุปกรณ์เก่าๆมาก็ลองมา มาชกเล่นดูกันว่ามันจะพอไปได้ไหม
ที่ไหนที่เนี่ยฮะ
ที่ที่ศูนย์กีฬานั่นก่อน
ที่นู่นก่อนนะฮะอ่าครับ
ใช่ครับลองชกเล่นๆกันไปเล่นกันมาเมื่อก่อนมันยังไม่มีพื้นอะไรเลยครับก็เล่นกันพื้นปูนธรรมดา
ฮะ
พอเล่นได้สักพักหนึ่งก็เริ่มมีคนมาสนใจทางผอ.ของศูนย์กีฬาเขาก็เลยมอบสถานที่ให้เล่นอยู่
ฮะ
ใต้ตึกของศูนย์กีฬาประชานิเวศครับ
อืม อืม
เล่นมันเล่นจะเล่นแค่สัปดาห์ละหนึ่งวัน
ครับ
ผมมองดูแล้วมันก็น้อยเกินไป
อ่า
ก็เลยลองขยายมาเล่นที่สน
อืม
ดูบ้างครับ
มาตกลงปรงใจตรงนี้ได้ยังไงนะ
มาเล่นที่นี่ตรงนี้ก็คือขอผู้บังคับบัญชาครับ
ครับ
ว่าพอจะมีพื้นที่ให้ให้ตำรวจและ ชาวบ้านหรือน้องๆคนที่เขาอยากออกกำลังกายพอจะมีพื้นที่ให้บ้างไหมอะไร
ครับ ครับ
เขาก็เลยว่าอ่ะตรงนี้ก็แล้วกัน
อย่างเนี้ยอุปกรณ์ต่างๆพื้นอย่างเงี้ยเอามาจากไหนเนี่ยฮะ
อ่าเป็นพี่กตตลครับ
ครับ
ที่เขาดูแลสนนะครับ
ครับ
ครับเขาช่วยซื้ออุปกรณ์ ก็ซื้อกระสอบทรายหนึ่งลูก
อืม
ครับแล้วก็เมื่อก่อนยังเป็นหญ้าเทียมครับเล่นแล้วบาดเจ็บครับ
ครับ
ฝ่าเท้าจะเป็นแผลเป็นอะไรกันบาดเจ็บ
อืม
ก็เลยมองดูว่า เราลองรวมกลุ่มกันแล้วก็ เอาเก็บตังค์ซื้อกัน
ครับ
ครับก็ได้อย่างละแผ่นสองแผ่น ค่อยๆ จนมาเต็มครับ
กี่ปีแล้วตรงเนี้ยฮะ
ประมาณสองปีครับที่นี่
สองปีฮะโอ้โหค่าใช้จ่ายก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับขนาดอาจจะมุมเล็กๆเอางบที่ไหนยังไงมาการดูแลจัดการตรงนี้ฮะ
ไม่ใช่น้อยครับ ก็เป็นงบส่วนตัวด้วย
ครับ
ส่วนตัวแล้วก็เป็น ในกลุ่ม
คนที่มามาซ้อมมวยที่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นใครฮะ
เด็กๆพี่ตำรวจที่เขามีความสนใจ
ครับ
ครับทางด้าน มวยไทยหรือมวยสากลอะไรเงี้ยอยากออกกำลังกายครับหรือเป็นชาวบ้านที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาอยากมาซ้อม
อืม นี่คือใครใครสนใจอยากจะมาเรียนมวยนี่มาได้หมดเลยฮะ
มาได้หมดเลยครับ
อ๋อเหรอฮะนี่คืออิสระเป็นเป็นฟรีเลยตรงนี้โอเพนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ฟรีครับครับครับผมก็คือเข้าเข้ามาติดต่อมาเห็นก็มาคุยพูดคุยกันก่อน
โอ้โห ครับ
แล้วก็มาเรียนรู้กันได้เลย
โหแล้วคนที่มานี่เขามี basic มาก่อนไหมครับในการจะฝึกมวยนะฮะ
ไม่มีครับ
เหรอฮะ
ครับก็มาเริ่มต้นใหม่ก็คือก็มาสอนกันได้ครับ
อืม
ครับสอนการยืนมวยการจดมวยการออกหมัดอะไร
นี่แอบดูตัวเล็กๆนี่ทรงมวยก็มีนะฮะ
<laughs> พอได้ครับ
แต่แต่ผมยังไม่มีทรงนี่จะมาฝึกมาซ้อมได้ไหมนะฮะ
ได้ครับพี่ได้อย่างมวยไทยก็คือ
อืม
การยืนนะฮะพี่พี่ถนัดขวาหรือซ้าย
ขวาครับผม
ขวานะครับเอาซ้ายนำครับครับ แล้วขาหลังก็อ่ายืนครับ
อืม
ให้เป็นลักษณะเหมือนตัววีหมัดอันนี้คือหมัดหลัง
หมัดหลังฮะ
ใช่ครับเอาไว้ป้องกันเคลื่อนตัวไปข้างหน้า
สืบขาฮะอ่า
สืบขาครับ อ่ะพอถึงจุดแล้วก็หมุนตัวครับ
อ๋อ อ๋อเนี่ย
คือให้ให้ลักษณะหมัด ใช่ครับ ตรงเข้าไปแล้วก็ดึงกลับมาคืน
อ๋ออ๋อ อย่างน้องๆนี่เขาเรียนมาสักพักนึงเราเราสอนอะไรเขาบ้างฮะ
สักพักหนึ่ง ก็ step แรกเลยนะครับถ้ามาถึงศูนย์นี้จะให้น้องเขา warm ร่างกายก่อนยืดเส้นยืดสายเสร็จแล้วก็ให้น้องเขาเริ่มมาชกลม
ครับ
ครับชกลมชกลมเสร็จปั๊บ ก็จะให้น้องเขามา เตะกระสอบนะครับ
อยากเห็นนี่น้องนี่เขาเรียนมาหลายเดือนยังฮะ
อันนี้น้องคนนี้ก็ประมาณปีนึง
ปีนึงนะฮะแต่ก่อนเป็นไงบ้างครับ
เมื่อก่อนแรกๆก็
เตะกระป๋องอย่างเดียว
<laughs> ยังยังต้องแบบว่า
โอ้
ต้องฝึกดูแบบว่าดูท่าทางเขาก่อน
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่ออิมครับ
ชื่ออิมอ๋อทำไมถึงมา มาเรียนมวยมาฝึกมวยที่นี่ได้ฮะ
มาซ้อมไว้เพื่อป้องกันตัวและออกกำลังกายครับ
อืมเรายังเรียนอยู่ชั้นอะไรปะ
อยู่ม สี่ครับ
อยู่ม สี่โอ้ กี่ปีเนี่ยที่มาเรียนที่นี่ฮะ
ปีกว่าครับผมปีกว่าครับ
แสดงตั้งแต่มต้นเลยนะที่เรามาบ่อยขนาดไหนฮะ
ครับผม มาทุกวันเลยครับ
มาทุกวันเลยฮะโอ้โหไม่ขยันนะเนี่ยฮะโหแล้วนี่ตัวเล็กๆเดี๋ยวดูซิไอ้นี่ดูดูไม่เหมือนสายนักมวยนะเหมือนสายนักชิม นี่กี่ขวบเนี่ยครับ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดขวบแล้ว หนีคุณพ่อคุณแม่มาเรียนเหรอเนี่ย
ไม่
แล้วมากับใครเนี่ยฮะ
ไม่ ขอพี่
โอ้นี่ชี้หน้าเขาเลยนะ
พี่ชายครับ
เราเลย
นี่ใครครับ
พี่อิมอะ
อ๋อพี่ชาย พี่ชายชื่ออิมเราชื่ออะไรครับ
อันวา
อันวาแล้วอันวามาเรียนนานหรือยังครับ
หกเดือนครับ
หกเดือนสนุกไหม
สนุกครับ
เหนื่อยป่ะ
ไม่เหนื่อย
อ่าดูท่าทางจะชอบเนาะนี่ก็มาคู่กันพี่น้องนะครับ อันนี้
น้องผู้หญิงครับแต่ยากครับ
สุภาพสตรีใช่ไหมอายุเท่าไหร่นะครับ
สิบแปดค่ะสิบแปดใช่ค่ะชื่อซาย่าค่ะ
ใช่ ชื่ออะไรนะครับ ซาย่า ทำไมเป็นผู้หญิงที่มาเลือก เล่นมวยซ้อมมวยนะฮะ
จริงๆหนูก่อนหน้านี้หนูเล่นกีฬามาหลายรูปแบบเลยค่ะทั้งฟุตซอลฟุตบอลว่ายน้ำแบดเทควันโดแล้วก็มาจบที่มวย
อืม อืม อืมแบบเทควันโดอ๋อก็ประเภททีมมาประเภทเดียวแล้วมาจบที่มวย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงมาจบที่มวยอ่ะ
เพราะว่าหนูรู้สึกว่า หนูตอนนั้นหนูดูซีรีส์แล้วหนูรู้สึกว่าพระเอกเขาเก่งเรื่องมวยมากแล้วหนูว่าอยากเก่งเหมือนเขาหนูก็เลยมาซ้อมมวยจริงๆหนูอยากมาซ้อมนานแล้วแต่แบบด้วยความที่ตอนนั้นไม่ได้รู้จักใครในนี้เลยก็เลยไม่กล้าเข้ามาค่ะ
อือหือ ฮะ ฮะ แล้วมาเล่นได้กี่ปีละ
โอ้หนูเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาใช่ไหม
ใช่ค่ะประมาณเดือนเดือนหนึ่งค่ะ
ประมาณเดือนนึงแค่เดือนเดียวนี้รู้สึกไงบ้างกับที่นี่ฮะ
หนูรู้สึกว่าสนุกมากแบบว่าได้รู้จักคนแบบว่ารุ่นน้องแล้วก็พี่ๆครูๆที่แบบว่าใจดีแล้วก็สอนแบบว่าเข้มงวด
อืม
น่ารักทุกคนเลยค่ะ
หันมาทางนี้ครับผมเห็นมีนี่คือ
ใช่ครับเป็นนักมวยเก่าครับอันนี้ครับ
ครับแล้วเมื่อกี้เห็นมีคนคุมซ้อมเนี่ยครับนั่นพี่อะไรครับ
ครับอันนี้เป็นพี่ต้อมครับเป็นเทรนเนอร์ครับ
อ๋อพี่ต้อมเหรอครับเดี๋ยวขอพี่ต้อมนิดนึงฮะอันนี้อ๋อพี่ต้อมสวัสดีครับ
ครับ เทรนเนอร์ครับ ครับ
นี่พี่ต้อมเป็นเทรนเนอร์นี่เป็นนักมวยเดี๋ยวถามนักมวยก่อนนะฮะ เป็นยังไงมายังไงถึงมาอยู่ที่นี่ครับ
ก็คือเมื่อก่อนก็อยู่ต่างจังหวัดครับ แล้วทีนี้ก็มาเที่ยวในกรุงเทพ
ครับ
ได้เห็นพี่ๆเขาซ้อมกัน
ครับ
แล้วก็เราก็สนใจเรื่องมวยด้วยครับ เพราะเคยเป็นนักมวยนักมวยมาก่อน
โอ้นี่นักมวยจริงๆเลย
อ่านักมวยในในค่ายครับ
อ่าฮะ
ครับ อยู่ชัยนาท
ครับ
ครับผม ก็แล้วก็สนใจเรื่องออกกำลังกายด้วย ก็เลยพี่เขาก็ชวนแล้วก็สนใจด้วยก็ ถึงทุกวันนี้ครับมาซ้อมเล่นอยู่
อ่าฮะ
ที่ค่าย เอ่อร่มมะม่วงครับ
ครับเขาเรียกอะไรค่ายเลยนะ
ลมมะม่วง
ค่ายต้นมะม่วง
สอครับสอลมมะม่วงครับ
สอร่มมะม่วงอ๋อมีชื่อชื่อค่ายแล้ว
ครับ ใช่
ผมถามพี่เลยนะครับ
พี่ต้อมครับ
พี่ต้อมพี่ต้อมมาแค่นี้พี่ต้อมนี้
เทรนเนอร์ครับประจำค่ายครับ
พี่ต้อมนี้ก็ได้ครับนี่มาช่วยสอนนะครับ
ก็มาช่วยสอนครับสอนพวกเด็กๆแล้วก็พี่ๆน้องๆครับผมเอ่อจะเน้นไปทางเรื่องของการปรับโครงสร้างของแต่ละคน
ครับ ครับ
คือคนแต่ละคนน่ะมีความถนัดไม่เหมือนกัน
ครับ
อันเนี้ยผมจะมองออกว่าคนเนี้ยควรควรที่จะออกอาวุธแบบไหนตั้งท่าแบบไหนชกสไตล์อะไรอย่างเงี้ย
ครับตัวคุณต้อมเองก็เป็นนักมวยมาก่อนด้วยเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่ครับผมเริ่มจากอ่าไปเรียนที่ค่ายจ็อกกี้ยิมอะครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะครูเขาสอนฟรี
อืม ครับ ครับ
ผมก็เลยเอาก็เลยเอาจากตรงนั้นน่ะความรู้สึกตรงนั้นที่แบบว่าสอนฟรี
อ่า
ไปสอนให้กับเด็กๆแถววัดบ้างแถว
อืม ครับ
ทุกๆที่ที่เขาอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เห็นแล้วชื่นใจเลยครับเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วค่อยๆมีคนที่สนใจอุดมการณ์เดียวกันมาค่อยๆร่วมมือร่วมใจกันทำสิ่งดีๆกับสังคมนะครับ ที่มันมีที่ศูนย์กีฬาอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และกลุ่มที่ฝึกซ้อมกลุ่มเดียวกันไหมครับ
ก็เป็นกลุ่มเดียวกันก็คือแยกพวกผมแยกมาฝึกที่นี่ด้วยใช่ไหมครับก็ตรงนั้นก็จะเป็นสมาคมที่ใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ครับก็จะมีน้องๆพี่ๆที่มาเล่นด้วยกันเยอะ
ครับ
ครับเดี๋ยววันนี้มีฝึกซ้อมกันนะ
วันนี้ก็มีที่นู่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวตามไปดูได้เลย
โอ้ เดี๋ยวผมตามไปดูด้วยแต่เดี๋ยวที่นี่ซ้อมกันก่อนเดี๋ยวผมคอยสังเกตแล้วครับผมชัก
ได้เลยครับ
เมื่อย
ได้เลยครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลาปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
อ่าสวัสดีครับพี่หมีพี่เอกครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม อันนี้พี่หมีนะครับพี่เจรีครับนี่พี่เอกครับผม
ครับอันนี้พี่หมี อันนี้พี่เอกฮะครับ
ครับเป็นผู้ก่อตั้งอ่ายิมมวยประชานิเวศครับครับ
ที่เราเห็นเป็นรูปเป็นร่างนี่คือนี่กลุ่มผู้ก่อตั้งเลยครับ
ใช่ครับ
ถามพี่เอกนี่ครับเป็นยังไงมายังไงที่มาร่วมทำชมรมกันได้เนี่ยครับ
เริ่มจากการที่ช่วงนั้นมีโควิดใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็อยากจะออกกำลังกาย พอเราฉีดวัคซีนเสร็จได้สามเข็มใช่ไหมครับ
ฮะ
เราก็ เลยรวมตัวกับใหม่กับหมี
มาเจอที่นี่ฮะ
เจอกันที่นี่ครับผม
อืม
แล้วก็มา ซ้อมกีฬากัน แล้วก็ซ้อมมวยกัน
ครับ
พอหลังจากนั้นก็ตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
ครับอืมแสดงว่าเริ่มกันมีเล่นกันอยู่แค่สามคน
ใช่ครับผม
ตอนนี้มีกี่คนแล้วฮะ
ประมาณสี่สิบกว่าคนครับผม
โอ้เยอะเหมือนกันนะครับช่วงโควิดมาก็สามปีกว่าๆสี่ปีอือหือครับโอ้โห
ใช่ครับ
อันนี้พี่เอกฮะนี่พี่หมี
ครับ
พี่หมีนะครับแล้วพี่หมีนี่โคจรมาเจอกันได้ยังไงนะฮะ
ก็ปกติผมเล่นกีฬาที่นี่อยู่แล้วแล้วก็พี่เอกมาแจมแล้วก็ใหม่ตามมาทีหลัง
ครับ ครับ ที่ว่าเล่นกีฬาคือมวยครับ
ไม่ครับผมมาวิ่งแล้วก็มาฟิตเนส
หรือว่า อ่า
อ่าแล้วก็ได้เจอพี่เอก
แล้วเคยเคยต่อยมวยมาก่อนไหมฮะ
ไม่เคยได้ลองว่าพี่เอกเลย
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
แล้วแล้วตัวพี่เอกครับเคยต่อยมวยมาก่อนไหมฮะ
เคยครับ
อ๋อเคย
ครับผม
ชอบมวยมาแต่ไหนแต่ไรครับ
ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผม
ครับอืม
ชอบมาแบบ แล้วก็พยายามจะหาคนที่แบบใจตรงกัน
ครับ
มีหัวใจเดียวกัน ก็มาเจอกับใหม่กับหมี
ครับ อ่าฮะ
พอเสร็จแล้วแบบความคิดเห็นตรงกันทัศนคติตรงกัน เราก็เลยพยายามแบบขอพื้นที่ของศูนย์กีฬาประชานิเวศ
ครับ
ท่านก็ใจดีให้พื้นที่เรา
อืม ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นเราก็จะมีสมาชิกเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
ครับอืมค่อย
ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กยันยันผู้สูงอายุครับ
ๆครับ คุณใหม่ครับอย่างน้องๆหรือคนที่สนใจมาเรียนมาฝึกมวยนี่เขามีค่าใช้จ่ายไหมฮะ
ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับครับสอนให้ฟรีเลยครับ
อืม โอ้แต่เรื่องของค่าใช้จ่ายในการเรียนมวยมันดูเหมือนจะไม่มีแต่จริงๆมันมีนะ
มีครับ
เราก็ support ในเรื่องอุปกรณ์หลายๆอย่างเหมือนกันถ้าเด็กเขาไม่พร้อมในเรื่องอุปกรณ์เราทำไงฮะ
ผมก็จะพยายามจัดจัดหาให้น้องเขา
อืม
ในในที่เราพอจะหาได้ครับเพราะเขายังไม่มีรายได้
ครับ
ครับอยากจะช่วยเขาแหละครับ
ใครมีก็โอเคใครไม่มีเราก็พยายามหาทางช่วยเขา
ครับ พยายามใช่ครับ
ตั้งแต่เปิดชมรมขึ้นมาเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
อุปสรรคตอนนี้ก็คือเวลาอย่างที่ซ้อมก็เวลาฝนตกก็น้ำก็จะเข้า
ครับ
เข้าไปในอุปกรณ์ที่เรา วางไว้
ไอ้ไข่ใต้ต้นมะม่วงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าวันนั้นจะเจอเรื่องฝนที่ลำบากเลย
กระสอบทรายนี่คือน้ำจะเข้าไปกองอยู่
ครับ ถ้ามองดูปัญหาอุปสรรคก็คือเรื่องของสถานที่เหมือนกันนะฮะ
สถานที่ใช่
เคยมองหรือหาวิธีจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ไหมฮะ
ก็ก็เคยมองอยู่ครับแต่คือด้วยสถานที่ของสอนอนะครับสถานที่โอเคอยู่ครับแต่มันต้องมีไฟมีน้ำแล้วก็ก็คือต้องไปเคลียร์ของตอนนี้มันเป็นห้องเก็บของอยู่
อืม อืม
ครับอย่างอย่างกระสอบทรายคือก็ต้อง ใช้เสาตั้งขึ้นมา
ครับ
ใช่ครับเราถึงจะเราจะเอาเอากระสอบทรายมาห้อยได้
เราเคยหาวิธีในการหาทุนมาสนับสนุนยังไงบ้างไหมฮะ
ผมเคยไปออกรายการร้องเพลงไปประกวดร้องเพลงอยู่
อ๋อชอบร้องเพลงใช่ไหมฮะอ่า
ชอบครับ <laughs> ครับก็พอได้ทุนมาเล็กน้อยก็มาช่วยสนับสนุน ครับแต่ก็ยังก็ยังขาดเหลืออยู่อยู่บ้างแหละครับ
พูดถึงทำในส่วนนี้ก็มีค่าใช้จ่ายเป็นอุปสรรคเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับพี่ครับ
ทำไมคุณหมายถึง อยากจะทำในเรื่องของยิมหรือการสอนมวยให้กับน้องๆเยาวชนอย่างเงี้ยฮะ
ก็อยากเปิดโอกาสให้ คนที่สนใจหรือน้องๆที่สนใจเอาไว้เป็นที่ออกกำลังกาย
อืม
ครับแล้วก็คือ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงศิลปะมวยไทยของเราคือควรสืบสานต่อไปครับ
อืม
แล้วก็เอาไว้ป้องกันตัวเองเด็กๆห่างไกลยาเสพติดห่างจากหน้าจอ ไม่ไม่ได้เล่นเกมไม่เล่นโทรศัพท์ติดโทรศัพท์
สามปีใช่ไหมครับ
ประมาณสามปี
ที่เปิดเขาเรียกชมรมในการสอนมวยสอนเด็กเหล่านี้ฮะ
ใช่ครับสามปี
เหนื่อยไหมฮะ
ก็มีเหนื่อยบ้างครับแรกๆที่มาจัดตั้งใหม่ๆเนี่ยมันจะอุปกรณ์มันจะ ต้องนับหนึ่งเลยครับ
อืม
เงินทุนเราก็ไม่มี
อืม
ใช่ครับเป็นเพียงเป็นเพียงแค่ฝันแบบว่าเออเราอยากอยากมีสถานที่ออกกำลังกาย
อืม
แรกๆมันก็ท้อ แต่ก็คือเราคิดว่าเราทำมาถึงขนาดนี้แล้วก็เอาให้เต็มที่
อืม
ครับก็อยากพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ไอ้จังหวะที่มันรู้สึกเราเหมือนมันเหนื่อยแล้วมันท้อทำยังไงฮะ ให้ไปต่อฮะ
ก็คือมองดูตอนเด็กๆเขามาซ้อมกันรู้สึกว่ามัน มันดีใจมันชื่นใจว่าน้องๆเขาสนใจเรา แบบดีใจรู้สึกว่าถ้าได้ทำประโยชน์อะไรที่มันมันดีดีต่อ ต่อคนอ่าทั่วไปหรืออะไรเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมันก็เหมือนเป็นการส่งต่อ เรื่องราวดีๆต่อไปกันนั่นแหละครับ
ศิลปะมวยไทยคือมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าที่ควรสืบสานไว้ครับวันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับคุณใหม่ที่ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังทรัพย์และเวลาว่างในการที่จะมาสืบสานศิลปะมวยไทยให้กับผู้ที่สนใจได้มีสุขภาพที่ดีครับและนี่ก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
แรกๆที่มาจัดตั้งใหม่ๆเนี่ยมันจะอุปกรณ์มันจะต้องนับหนึ่งเลยครับ
อืม
เงินทุนเราก็ไม่มีเป็นเพียงเป็นเพียงแค่ฝันแบบว่าเออเราอยากอยากมีสถานที่ออกกำลังกาย มองดูตอนเด็กๆเขามาซ้อมกันรู้สึกว่ามัน มันดีใจมันชื่นใจว่าน้องๆเขาสนใจเรา แบบดีใจรู้สึกว่าถ้าได้ทำประโยชน์อะไรที่มันมันดีดีต่อ ต่อคนอ่าทั่วไปหรืออะไรเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมันก็เหมือนเป็นการส่งต่อ เรื่องราวดีๆต่อไปกันนั่นแหละครับ